มีเรื่องที่ค่อนข้างแปลกแต่จริงเกิดขึ้นนะครับ คือตอนนี้คำค้นหาบน Google คำว่า Bitcoin going to zero เนี่ย มันพุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย
สูงกว่าตอนตลาดพังหนักๆ ช่วงปี 2022 อีกนะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนกับว่าความเชื่อมั่นของคนทั่วๆไปกำลังแบบดำดิ่งลงไปสู่จุดที่มืดมนที่สุด
แต่ว่าถ้าเราลองไปดูเบื้องหลัง ไปดูหลังบ้านจริง ๆ จะเห็นภาพที่มันสวนทางกันแบบสุดขั้วเลยค่ะ ในขณะที่ข้างนอกมีแต่เสียงโอดครวญ พวกสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ กลับกำลังเดินเครื่อง เต็มกำลังแบบเงียบๆเลย ไม่ได้สนใจเสียงรบกวนอะไรทั้งนั้น
การกระทำของพวกเขาตอนนี้มันบอกอะไรได้มากกว่าความผันผวนของราคาในกระดานเยอะมาก และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาขุดคุยกันวันนี้ เราจะมองข้ามความรู้สึกของคนในตลาดไปก่อน แล้วไปดูที่การกระทำจริง ๆ ว่าพวกวาฬตัวใหญ่ ๆ เขากำลังวางโครงสร้างอะไรกันอยู่
ทำไมการเคลื่อนไหวของพวกเขาถึงได้สวนทางกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ได้ขนาดนี้ ภาพใหญ่มันคืออะไรกันแน่
ถ้าจะให้เริ่มก็คงต้องเริ่มจากข่าวที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้เลย เดวิดโซโลมอน CEO ของ Goldman Sachs
สถาบันที่เคยเป็นตัวตั้งตัวตีในการวิจารณ์คริปโตมาตลอด
ใช่ครับ จู่ๆ ก็ออกมาเปิดเผยกลางงาน World Liberty Financial Forum ว่าตัวเองก็ถือบิตคอยน์อยู่จำนวนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็กำลังจับตามองตลาดนี้อย่างใกล้ชิดด้วย อะไรทำให้คนที่เคยไม่ชอบหน้ากัน หันกลับมามองกันได้ล่ะครับ
คือสิ่งที่น่าสนใจมันลึกกว่าแค่การที่เขาซื้อบิตคอยน์เก็บไว้นะคะ แต่มันคือวิสัยทัศน์ที่เขาประกาศออกมา เขาใช้คำว่าการเงินแบบดั้งเดิม หรือ TradFi กับคริปโต มันคือระบบเดียวที่กำลังวิวัฒนาการ
A single evolving system.
ใช่ค่ะ นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลย จากที่เคยมองว่าเป็นสองโลกที่แยกกันเด็ดขาด ตอนนี้ผู้นำของ Goldman Sachs กำลังบอกว่ามันคือสิ่งเดียวกันที่กำลังหลอมรวมกันอยู่
และเขาก็ย้ำคำหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือคำว่า tokenization บอกว่านี่จะเป็นหัวใจของโครงสร้างพื้นฐานของตลาดการเงินในอนาคตเลย
พอได้ยินคำนี้จากปาก CEO ของ Goldman Sachs มันก็อดคิดไม่ได้ว่าพวกเขาคงไม่ได้พูดเล่น ๆ แน่
แต่ว่าคำว่า tokenization นี่ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆ ให้เห็นภาพชัดๆ มันคืออะไรกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเรามีสินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างเช่น ตึกออฟฟิศใจกลางเมือง ทองคำในห้องนิรภัย หรือแม้กระทั่งภาพวาดราคาแพงๆ Tokenization คือกระบวนการเอาสินทรัพย์พวกนั้น มาแปลงให้อยู่ในรูปแบบของเหรียญดิจิตอลบนบล็อกเชน
อ๋อ ทำให้ตึกทั้งตึกสามารถถูกแบ่งย่อยเป็นล้านล้านๆส่วนได้
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนส่งอีเมลเลย มันคือการทลายข้อจำกัดเรื่องสภาพคล่องของสินทรัพย์ในโลกจริง ทำให้ทุกอย่างซื้อขายได้ 24 ชั่วโมงทั่วโลก นี่คือเกมที่พวกเขาหมายตาเอาไว้
เข้าใจเลย มันคือการปลดล็อกมูลค่ามหาศาลที่เคยถูกแช่แข็งเอาไว้ในสินทรัพย์ที่ซื้อขายยากๆ ให้มันหมุนเวียนได้ในระบบดิจิตอล แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือโซโลมอนไม่ได้พูดแค่เรื่องวิสัยทัศน์ แต่เขายังบ่นออกมาดัง ๆ ด้วย
เรื่องกฎระเบียบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่ากฎระเบียบที่เข้มงวดนี่แหละ ที่เป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดที่ค้างเงินทุนไม่ให้ไหลเข้ามา
ประโยคนั้นคือ keyword เลยค่ะ มันไม่ใช่การบ่น แต่มันคือการส่งสารที่ชัดเจนที่สุดไปถึงฝ่ายนิติบัญญัติ
ในวอชิงตันดีซี
ว่าพวกเราพร้อมแล้ว เงินทุนก็รออยู่ข้างสนามแล้ว ขาดแค่พวกคุณช่วยออกกฎกติกาที่ชัดเจนให้เราเดินเครื่องได้สักที
มันคือการยอมรับไกลๆว่า พวกเขาอยากจะทำอะไรที่มันใหญ่กว่านี้มาก แต่ยังติดล็อกอยู่ ฟังวิสัยทัศน์ของ CEO Goldman Sachs แล้วก็ทึ่งนะครับ แต่คำพูดก็เป็นเรื่องหนึ่ง ผมว่าที่น่าสนใจกว่าคือมันมีอะไรที่จับต้องได้เกิดขึ้นแล้วบ้าง ที่พิสูจน์ว่านี่ไม่ใช่แค่การวาดฝัน
มีแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนที่สำคัญมากด้วย เมื่อไม่นานมานี้บริษัทชื่อ Ledn ได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวหนึ่ง เป็นพันธบัตรที่หนุนหลังด้วยบิตคอยน์มูลค่ารวมสูงถึง 188 ล้านดอลลาร์
โห เอาบิตคอยน์จริง ๆ กว่า 4,000 เหรียญมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสิครับ เอาบิตคอยน์ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ผันผวนสุดๆ มาค้ำประกันพันธบัตรเนี่ยนะ มันไม่เสี่ยงเกินไปหน่อยเหรอ ถ้าวันดีคืนดีราคาบิตคอยน์ร่วงลงมา 50%อะไรจะเกิดขึ้นกับพันธบัตรพวกนั้น
นั่นคือจุดที่มันน่าสนใจค่ะ ผลิตภัณฑ์แบบนี้มันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับรายย่อย แต่สำหรับนักลงทุนสถาบันโดยเฉพาะ มันมีกลไกที่ซับซ้อนในการบริหารความเสี่ยง
อย่างเช่น
การวางหลักประกันเกินมูลค่า หรือ over collateralization และการเรียกหลักประกันเพิ่ม หรือ margin call แบบอัตโนมัติ เมื่อราคาลดถึงจุดที่กำหนด
อ๋อ คือมีระบบป้องกันความเสี่ยงอยู่
ใช่ค่ะ สิ่งที่ Ledn กำลังทำคือการสร้างตลาดหนี้สินสำหรับคริปโตขึ้นมาอย่างเป็นทางการ มันคือการวางอิฐก้อนแรก ๆ ของระบบการเงินใหม่ ที่ทำให้นักลงทุนสถาบัน มีเครื่องมือที่ซับซ้อนและคุ้นเคย
เพื่อเข้ามาบริหารความเสี่ยงและสร้างผลตอบแทนในตลาดนี้
ถูกต้องค่ะ
เข้าใจแล้ว มันคือการสร้างเครื่องมือทางการเงินที่พูดภาษาเดียวกับที่สถาบันการเงินเขาใช้กันอยู่ทุกวันนั่นเอง แล้วนอกจากเรื่องพันธบัตรนี่ยังมีอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะ ในฝั่งของแพลตฟอร์มซื้อขายอย่าง Coinbase ก็กำลังขยายบริการให้กู้ยืมสินทรัพย์ดิจิทัล จากเดิมที่อาจจะเน้นแค่บิตคอยน์ตอนนี้เขาเพิ่มสินทรัพย์อื่น ๆ เข้ามาเต็มไปหมด
มีตัวไหนบ้างครับ
ทั้ง XRP Dogecoin Cardano Litecoin คือมากันเยอะเลย การทำแบบนี้มันคือการเพิ่มประโยชน์ใช้สอยให้เหรียญเหล่านี้ มันเปลี่ยนสถานะจากสินทรัพย์ที่คนแค่ถือไว้เก็งกำไร ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่ทำงานได้หรือ productive asset
คือเจ้าของสามารถเอาไปวางเป็นหลักประกันเพื่อกู้เงินออกมาใช้ หรือปล่อยกู้เพื่อรับดอกเบี้ยได้ โดยที่ไม่ต้องขายเหรียญทิ้ง
ใช่เลยค่ะ
ถ้ามองภาพรวมๆ การกระทำของ Ledn กับ Coinbase มันเหมือนกับการสร้างระบบท่อประปาและระบบไฟฟ้าให้กับเมืองใหม่เลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ คือการวางโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่จำเป็น เพื่อให้ระบบนิเวศมันเติบโตขึ้นไปอีกระดับได้
แล้วไม่ใช่แค่บริษัทคริปโตด้วยกันเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ธนาคารยักษ์ใหญ่จากยุโรปอย่าง Deutsche Bank ก็มีรายงานว่ากำลังศึกษาการนำระบบนิเวศของ Ripple มาใช้ เพื่อพัฒนาระบบชำระเงินระหว่างประเทศของตัวเอง
นี่คือการที่ธนาคารดั้งเดิมพยายามเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้าไปแตะที่หัวใจของธุรกิจธนาคารเลยนะ คือเรื่องการโอนเงิน
ใช่ค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แกนกลางเลย
แล้วในฝั่งเทคนิคล่ะครับ มีการเตรียมพร้อมอะไรบ้างไหม เพราะถ้าเงินทุนสถาบันไหลเข้ามาจริง ปริมาณธุรกรรมมันต้องมหาศาลแน่
มีการเคลื่อนไหวที่สำคัญมากค่ะ อย่าง Base ซึ่งเป็น Layer 2 ของ Coinbase
ๆ ที่เป็นเหมือนทางด่วนช่วยให้ธุรกรรมถูกและเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ Base กำลังจะแยกตัวออกมาสร้างสถาปัตยกรรมของตัวเองเลย แทนที่จะไปพึ่งพาเทคโนโลยีของคนอื่น
พูดง่ายคือเขากำลังจะสร้างถนนของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ เพื่อที่จะขยายเลนได้ตามใจชอบในอนาคต นี่คือการวางแผนระยะยาวที่ชัดเจนมาก ว่าพวกเขามองเห็นแล้วว่า ปริมาณรถที่จะมาวิ่งบนถนนเส้นนี้มันจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดแน่
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากวิสัยทัศน์ของผู้นำมาสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ทางการเงิน การวางระบบท่อ แล้วก็การสร้างถนนเผื่อไว้ แต่มีอีกสัญญาณหนึ่งที่ผมว่ามันชัดเจนและจับต้องได้มากที่สุดเลย
ๆ เรื่องคนใช่ไหมคะ
คือสงครามแย่งชิงตัวคน
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้โกหกกันไม่ได้ ตอนนี้ถ้าเราไปดูประกาศรับสมัครงานของบริษัทอย่าง Morgan Stanley Charles Schwab
หรือแม้แต่ BlackRock
จะเห็นว่ามีตำแหน่งงานที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีผุดขึ้นมาเต็มไปหมดแล้ว แล้วไม่ใช่ตำแหน่งเล็กๆ ด้วยนะ
ผมไปเจอมาตำแหน่งหนึ่งถึงกับอึ้งเลย VP of Digital Asset Strategist นี่คือระดับรองประธานฝ่ายกลยุทธ์สินทรัพย์ดิจิทัลเลยนะ แล้วก็มีตำแหน่งอย่าง Crypto Fraud Specialist
ตำแหน่งนี้ก็น่าสนใจมาก
ที่ให้เงินเดือนสูงถึง 225,000 ถึง 300,000 ดอลลาร์ต่อปี
เงินเดือนเกือบ 10 ล้านบาท
สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านการฉ้อโกงในคริปโต นี่มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับขนาดของปัญหา หรือขนาดของโอกาสที่เขากำลังจะเข้าไปลุยกันแน่
มันบอกเราทุกอย่างเลยค่ะ การจ้างงานในระดับนี้และด้วยค่าตอบแทนขนาดนี้ มันไม่ใช่การจ้างตามกระแส แต่คือการสร้างหน่วยธุรกิจขึ้นมาอย่างจริงจัง
การที่เขาต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านการฉ้อโกงด้วยเงินเดือนมหาศาลขนาดนี้ แปลว่าเขาวางแผนที่จะบริหารจัดการเงินทุนจำนวนมหาศาล และเขารู้ดีว่าความเสี่ยงมันมีอะไรบ้าง
เขาไม่ได้เข้ามาแบบใสซื่อ แต่เข้ามาพร้อมกับทีมที่พร้อมรับมือกับปัญหาที่ซับซ้อนที่สุด การจ้างงานระดับนี้มักจะเกิดขึ้นก่อนการเปิดตัวผลิตภัณฑ์และบริการครั้งใหญ่เสมอ มันคือการสร้างทีมก่อนที่เรือจะออกจากท่านั่นเอง
ฟังดูเหมือนทุกอย่างกำลังปูทางไปสู่การยอมรับในระดับสถาบันอย่างเต็มรูปแบบ แต่ในทุกเรื่องดีๆ มันก็มักจะมีอุปสรรคซ่อนอยู่เสมอ
มีค่ะ และเป็นอุปสรรคที่ละเอียดอ่อนมากด้วย นั่นคือเรื่องการเมือง
หมายความว่ายังไงครับ
งาน World Liberty Financial Forum ที่เดวิดโซโลมอนไปพูดนะคะ จัดขึ้นที่มาราอาลาโก ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเป็นพื้นที่ของโดนัลด์ทรัมป์
อ๋อ ครับ
ทีนี้ความน่ากังวลมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะเลือกข้างไหนทางการเมืองนะคะ แต่กังวลว่าภาพลักษณ์ของการที่อุตสาหกรรมคริปโตไปใกล้ชิดกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไป อาจจะถูกฝ่ายตรงข้ามหยิบไปเป็นเครื่องมือโจมตี
และก็ทำให้การออกกฎหมายที่ชัดเจนซึ่งทุกคนกำลังรอคอยอยู่ ต้องช้าออกไปเอง
ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าการพยายามจะวิ่งเข้าหาผู้มีอำนาจเพื่อขอความชัดเจน อาจจะกลายเป็นการลากตัวเองเข้าไปอยู่ในสมรภูมิการเมืองแทน
ซึ่งอาจจะทำให้ทุกอย่างยุ่งยากกว่าเดิมได้ มันคือความขัดแย้งที่น่าสนใจมากค่ะ ระหว่างความต้องการความชัดเจนทางกฎหมายของภาคธุรกิจ กับเกมการเมืองที่มักจะทำให้ทุกอย่างช้าลงและซับซ้อนขึ้น
สถาบันการเงินส่งสัญญาณว่า เราพร้อมลุยแล้ว
แต่ฝั่งการเมืองอาจจะยังไม่พร้อมให้ไฟเขียวเต็มที่ เพราะมันกลายเป็นประเด็นที่ถูกใช้ห้ำหั่นกันไปแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าโลกเทคโนโลยีมันไม่รอการเมืองเลยนะครับ เพราะนอกจากเรื่องการเงินแล้ว ตอนนี้เทคโนโลยีอื่นก็กำลังวิ่งเข้ามาบรรจบกับโลกของบล็อกเชนด้วย
อย่าง AI ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ล่าสุด OpenAI ก็เพิ่งเปิดตัวระบบที่ใช้ AI ในการตรวจสอบความปลอดภัยของโทเค็นและ Smart Contracts
นี่คือภาพที่น่าตื่นเต้นมาก มันคือการมาเจอกันของสองเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกอย่าง AI และบล็อกเชน แล้วมันไม่ใช่แค่มาเจอกันเฉยๆ แต่มาเพื่อส่งเสริมกันและกันด้วย
มันส่งเสริมกันยังไงครับ
AI สามารถเข้ามาช่วยตรวจสอบหาช่องโหว่ในโค้ดของ Smart Contract ซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากสำหรับมนุษย์ ทำให้ระบบปลอดภัยขึ้น ในทางกลับกัน บล็อกเชนก็สามารถทำหน้าที่เป็นสมอแห่งความจริง หรือ Anchor of Truth
ในยุคที่ AI Deepfakes กำลังระบาดหนัก
ใช่ค่ะ คือเราสามารถใช้บล็อกเชนเพื่อตรวจสอบและยืนยันได้ว่า ข้อมูลหรือสื่อดิจิทัลชิ้นไหน คือของจริงแท้ ไม่ได้ถูกสร้างหรือดัดแปลงโดย AI
เหมือนกับว่าเทคโนโลยีหนึ่งสร้างปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือ อีกเทคโนโลยีหนึ่งก็เข้ามาเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบความจริง
เป็นการถ่วงดุลที่น่าทึ่งมากค่ะ
แล้วถ้าเราซูมภาพออกไปดูในระดับโลก
เราจะเห็นว่านี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแค่ในอเมริกา
ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ก็ตั้งเป้าจะเริ่มทดลองใช้เงินยูโรดิจิตอลภายในปี 2027 แล้ว
ในขณะที่ตลาดหุ้นอย่าง NASDAQ ก็เริ่มมีการ list ETF ของ altcoin ที่สามารถให้ผลตอบแทนจากการ staking ได้ด้วย
มันแสดงให้เห็นว่าทั้งระบบนิเวศกำลังขยายตัวไปทั่วโลกในหลายมิติพร้อมๆกัน
และมันไปไกลกว่าแค่เรื่อง Bitcoin แล้ว
ถ้าให้ลองปะติดปะต่อภาพทั้งหมดที่คุยกันมานะครับ มันเหมือนกับว่าในขณะที่ความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายย่อยกำลังถูกทดสอบอย่างหนักจากราคาที่ไม่ไปไหน แต่เบื้องหลังฉากนั้น การวางรากฐานของฝั่งสถาบัน กลับกำลังเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วและมั่นคง
ผู้นำองค์กรการเงินเปลี่ยนมุมมองไปแล้ว ผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆ ที่ซับซ้อนกำลังถูกสร้างขึ้น มีการจ้างงานระดับหัวกะทิด้วยเงินเดือนมหาศาล
ดูเหมือนว่าคอขวดเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องกฎระเบียบที่ชัดเจนจริง ๆ นั่นแหละครับ
เรากำลังเห็นภาพของเงินทุนก้อนมหึมาที่จอดรออยู่ข้างสนาม โครงสร้างพื้นฐานก็กำลังถูกสร้างอย่างแข็งขัน บุคลากรก็ถูกดึงตัวเข้ามาเตรียมทีมไว้หมดแล้ว
ทุกอย่างมันพร้อมแล้ว เหลือแค่สัญญาณไฟเขียวจากภาครัฐเท่านั้น สิ่งที่ได้เห็นทั้งหมดในวันนี้ คือภาพของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ ที่ไม่ได้แค่สนใจคริปโต แต่กำลังเตรียมความพร้อมอย่างเต็มกำลัง เพื่อที่จะกระโจนเข้ามาในตลาดนี้อย่างเต็มตัวทันทีที่กฎระเบียบเปิดทาง
ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดไว้อย่างหนึ่งนะคะ เรากำลังจะได้เห็นสถาบันการเงินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศัตรูตัวฉกาจเตรียมพร้อมที่จะเข้ามาเป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในเกมนี้
แล้วจิตวิญญาณดั้งเดิมของคริปโตที่ต้องการจะเป็นอิสระจากระบบธนาคารที่ล้าสมัยล่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับมัน เมื่อสถาบันเหล่านั้นกลายมาเป็นผู้ควบคุมระบบนิเวศนี้เสียเอง
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือน Coin101 Academy เพื่อไม่ให้พลาดทุกจังหวะสำคัญ